ครับเดี๋ยวอีกรอบให้มาผ่าน take off นะให้ผ่าน take off แล้วเลี้ยวกลับไป เลี้ยวขวามาผ่าน take off แล้วเลี้ยวกลับไปนะถ้ามันสูงจะให้เลยไปเขาลูกใหญ่
สุดยอด นี่คือวัดเขาตะเกียบนะครับ ตอนนี้บินอยู่นะครับผม
ดีครับ
ขอบคุณพาราไกลดิ้งเมืองประจวบนะครับ
ดีครับมาตรงเลยลงมาลองดูนะถ้ามันสูงอย่างเมื่อกี้ก็จะให้ผ่านนะ
ขอบคุณครูแอม
มามาให้ผ่าน take off เลยครับ มานะตรงมา ดีครับดีครับ เนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาผ่านหน้า take off มาเลย คิดไม่ต้องมากนะครับคิดไม่ต้องมากพยายามบินให้นิ่งๆโอ้ยยกดีมาก
นั่นครับ ที่ landing ของเรา top landing ครับ
จะผ่าผ่าร่องนี้นะพี่ลินผ่าร่อง ต้นไม้เนี่ยแล้วไปโน่นเลย ให้ผ่านเลยหน้าโบสถ์ไปหน่อยอ่าบินไปแล้วขวาไป ขวาเลย ขวาไปเลย ขวาไปนะครับขวาไปอีกขวาไปอีกขวาเข้าใกล้เขาได้เลยนะพี่ลิน ไปลานหินนะครับอย่าให้เลยสันเขานะพี่ลินให้เลี้ยวกลับนะ ให้เบียดเขาเข้าไป แล้วก็ให้ระมัดระวังต้นไม้นะครับ ดีให้ดึงซ้ายออกนะครับโอเคบินตรง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วไปอีกไปอีก ถ้าถึงสันเขาให้เลี้ยวกลับนะครับ มันจะมีรั้วอยู่เนี่ยตอนนี้พอยกปุ๊บให้เราเบียดเข้าไปอีกพอยกแล้วเบียดเข้าไป
สุดยอด
เตรียมเลี้ยวกลับนะครับถ้าเกิดจะเลยแล้วให้เลี้ยวกลับนะแล้วเอาแค่ตรงนั้นก่อนเลี้ยวไปเลี้ยวมา
สุดยอดครับเมืองหัวหิน
เบียดเข้าไปอีกครับเบียดซ้ายเข้าไปอีกครับซ้ายเข้าไปอีกเท้าขาซ้ายเข้าใกล้เข่าอีกครับ ตรงมาอีกได้ครับ ค่อยๆอย่าเลี้ยวอย่างนั้นอย่าเลี้ยวอย่างนั้นเลี้ยวแบบเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลี้ยวเหมือนเดิมค่อยๆ เลี้ยวขวาอีก เลี้ยวขวา บินตรงไปครับบินตรงไปข้างหน้าพี่ลินออกห่างเขาหน่อยออกห่าง บินไปทางขวานิดนึงครับบินออกอ่า พยายามอย่าเลี้ยวกลับครับเลี้ยวกลับได้แล้วเลี้ยวกลับได้ พยายามอย่าเลี้ยวให้แกว่ง เยี่ยม พยายามอย่าให้แกว่งนะครับอย่าให้แกว่งบินห่างได้นะบินห่างได้ ไปเลยครับ ไปขวาเลยครับ ไปขวาอีก ขวาอีก อ่า ค่อยๆดึงอย่างเงี้ย สวย อย่าให้มันแกว่ง อย่าให้มันแกว่ง วิธีแก้ก็คือกิฟตัดขึ้น
สุดยอดสวยมาก
อ่า พอถึงถึงลานตรงนู้นแล้วเลี้ยวกลับ อย่าเลยสันนะครับ อย่าเลยสันนะ จะมีเลี้ยวเลี้ยวอยู่ อย่าให้เลยนะ ตอนนี้สามารถเบียดเขาได้อีกนะครับ ข้างซ้ายสามารถเข้าได้อีก เข้าได้อีก เข้าได้อีก มันจะยกขึ้นไปอีก
สุดยอด
มาได้อีกนะครับ มาได้อีก อ่า มาได้อีก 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 อ่า สูงขึ้นเรื่อยๆเลย สวยมาก สวยมาก พอสุดแล้วก็เลี้ยวกลับครับ เอาตรงนี้ก่อน เอายอดนี้ก่อน อ่า เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้ย ตามวงจรเลยครับพี่ลิน ตอนนี้ตามสบายเลย ได้ความสูงแล้วตอนนี้ตามสบายเลยครับ เลยมาเลย
ยอดครับ เห็น Holiday Inn ไหมฮะ โอ้โห วิวสวยมากเขาตะเกียบของเราครับผม